ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอโคเวนทรีพบแมนยูส่องไลน์อัพผีตัดเชือก FA ครับคาด 11 นักเตะตัวจริงแมนยูเกมพบโคเวนทรีแฟนผีเห็นแล้วมั่นใจแค่ไหนที่จะผ่านเข้าไปชิงดำ FA ครับเอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะนำทัพปีศาจแดงดวลกับโคเวนทรีซิตี้ในศึก FA ครับรอบรองชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์คืนวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายนนี้ 21:30 น.ตามเวลาประเทศไทย เกมนี้แมนเต็ดจะหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะที่บาดเจ็บอยู่อย่างจอห์นนี่ อีแวนส์ วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ ไทเรลมาลาเซีย ลีซโดมาติเนส ลุค ชอ ราเฟล วาราน และอองโตนี่ มาร์คยาว ขณะที่แฮร์รี่ แม็กควาย อันโตนี่ และสกอต แม็กโทมิเนมีโอกาสจะฟิตทันลงเล่นทำให้ 11 ตัวจริงชุดดวลช้างกระทืบโรงน่าจะมีหน้าตาดังนี้ผู้รักษาประตูอองเด โอนาน่า อองเด โอนาน่าในทวารทีมชาติแคเมรูนจะได้ลงเฝ้าเสาต่อไปหลังเทนฮากให้โอกาสเล่นต่อเนื่องในทุกรายการ กองหลังดีโก้ ดาโล แฮร์รี่ แม็กควาย กาเซมิโร่ อารอน วาน-บิสซาก้า
เอริค เทน ฮากนายใหญ่ชาวดัตช์ยังคงขาดนักเตะเจ็บเพียบโดยเฉพาะแนวรับทั้งไทเรลมาเลเซีย ลุค ชอว์ วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ ลีซโดมาติเนส ราเฟล วาราน จอห์นนี่ อีแวนแถมล่าสุดวิลลี่ ความบาล่า ดาวรุ่งเดี้ยงเพิ่มไปพร้อมๆกับอีก 2 มิดฟิลด์ เมสัน เมาท์และโซฟิยาน อัมราบัตเท่ากับเหลือแค่แฮร์รี่ แม็กควายผ่านความฟิตเป็นเซนเตอร์แบ็กซีเนียร์คนเดียวที่เหลืออยู่ ลงประคองแนวรับร่วมกับกาเซมิโร่ที่ต้องลงมาเล่นแก้ขัด
ส่วนดิโก้ ดาโลยืนแบ็คขวาขณะที่อารอน วาน-บิสซาก้าประจำการฝั่งซ้าย อย่างไรก็ตามทั้งคู่สามารถสลับฝั่งกันได้ตามสถานการณ์ที่เหมาะสม มิดฟิลด์คู่กลาง
คริสเตียน เอริกเซน
คอบบี้ ไมนู
แดนกลางวางคริสเตียน เอริกเซนช่วยคอบบี้ ไมนูที่เพิ่งฉลองวันเกิดครบ 19 ปี
โดยที่สกอต แม็กโทมิเนย์พร้อมรับบทตัวสำรอง 3 ตัวรุกอเลฮันโด การ์นาโช บรูโน่ แฟร์นันด์ มาคัส แรชฟอร์ด อเลฮันโด การ์นาโชยอมขอโทษเทนฮากแล้วเรื่องที่ไปกดไลค์แฟนบอลที่วิจารณ์แท็กติกของทีมทำให้จะลงเป็นตัวจริงลากเลื้อยทางฝั่งขวาเหมือนเดิมส่งผลให้อันโตนี่ต้องนั่งสำรองต่อไปขณะที่บรูโน่ แฟร์นันด์คอยปั้นเกมตรงกลางส่วนด้านซ้ายใช้มาคัส แรชฟอร์ดลงปั่นป่วนแนวรับคู่แข่ง กองหน้าลาสมุท ฮอยลุน ราสมุท ฮอยลุนจะได้ลงยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าต่อไปแม้ช่วงหลังตั้งแต่หายเจ็บกลับมาจะยังฟอร์มฝืดก็ตาม สถิติใหม่รอเกิดเกรดเกมโคเวนทรีพบแมนยูตัดเชือก FA ครับ เกม FA ครับรอบรองชนะเลิศประจำวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายนเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับโคเวนทรีซิตี้โดยฝั่งปีศาจแดงกำลังมีผลงานโดยรวมที่น่าผิดหวังขณะที่ช้างกระทืบโรงอยู่ในโซนที่ได้ลุ้นเพลย์ออฟเลื่อนชั้นของศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพหนึ่งในสิ่งที่น่าสนใจสำหรับเกมนี้ก็คือกุนซือของโคเวนทรีได้แก่มาร์ค โรบินเพราะเขาเป็นอดีตนักเตะแมนเต็ดและเคยได้รับการยกย่องว่าเป็นคนช่วยรักษาเก้าอี้ของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันมาแล้วจากการเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แมนยูไนเต็ดได้แชมป์ FA ครับเมื่อฤดูกาล 1989 ถึง 1990 แต่มันก็ยังมีเกรดอีกหลายด้านที่น่าพูดถึงเช่นกัน ผลงานการเจอกัน ครั้งล่าสุดที่แมนเต็ดกับโคเวนทรีเจอกันนั้นต้องย้อนไปถึงเดือนกันยายนปี 2007 เลยทีเดียว โดยตอนนั้นเป็นเกมลีกคัพรอบ 3 ซึ่งหนนั้นโคเวนทรีถึงขั้นบุกไปชนะแมนเต็ดได้ถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยสกอร์ 2-0 อย่างไรก็ตามหากนับแบบการเจอกันในทุกรายการในช่วง 15 นัดหลังสุด ก็ต้องบอกว่าแมนเต็ดมีผลงานที่ดีกว่า เพราะพวกเขาเป็นฝ่ายชนะได้ถึง 13 ครั้งด้วยกัน รอบตัดเชือกของแต่ละฝั่ง นี่จะถือเป็นการเล่นรอบรองชนะเลิศของ FA คัพครั้งที่ 32 ในประวัติศาสตร์ของแมนเต็ด โดยปัจจุบันพวกเขาเป็นทีมที่เข้ามาถึงรอบนี้ได้มากกว่าชาวบ้าน และหากผ่านโคเวนทรีไปได้มันก็จะทำให้แมนเต็ดเป็นทีมที่ทะลุถึงรอบชิงชนะเลิศของ FA คัพได้มากที่สุดแบบเดียวๆที่จำนวน 22 ครั้ง หลังจากตอนนี้พวกเขาครองสถิติร่วมกับอาร์เซนอลจากจำนวน 21 หน ในทางกลับกันโคเวนทรีเพิ่งได้เล่นรอบตัดเชือกของ FA คัพเป็นครั้งที่ 2 เท่านั้น แต่หนแรกของพวกเขาก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดี เพราะพวกเขาผ่านลีดยูไนเต็ดในฤดูกาล 1986 ถึง 1987 ไปได้ ก่อนที่จะได้แชมป์ไปครองในท้ายที่สุด เกมรุกอันตราย แมนยูกับโคเวนทรีต่างก็เริ่มต้นเส้นทางในศึก FA คัพฤดูกาลนี้ที่รอบ 3 เหมือนกัน แต่เกมรุกของโคเวนทรีทำได้ดีกว่ามากๆ เพราะปัจจุบันพวกเขาถือเป็นทีมที่ทำประตูได้มากที่สุดของ FA คัพประจำซีซั่น 2023 ถึง 2024 หลังกดไปแล้วถึง 19 ประตู ทางนี้ครั้งล่าสุดที่ทีมซึ่งไม่ได้มาจากลีกสูงสุดสามารถทำประตูในศึก FA คัพได้มากกว่าทีมในลีกสูงสุดนั้น เกิดขึ้นในซีซั่น 1977 ถึง 1978 จากการที่เร็กแฮมทีมจากระดับดิวิชั่น 3 หรือลีก 2 ในปัจจุบันทำได้ถึง 22 ประตู แต่พวกเขาก็ไปจอดป้ายที่รอบ 8 ทีมสุดท้าย ลีกรองไปถึงฝั่งฝันยาก แน่นอนว่าเกมฟุตบอลนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่หลายคนก็ยกให้ FA คัพเป็นหนึ่งในรายการที่มักจะมีการเซอร์ไพรส์มากที่สุด แต่ 6 ครั้งหลังสุดที่ทีมจากนอกลีกสูงสุดมาไกลถึงรอบรองชนะเลิศนั้น มันไม่มีทีมไหนเลยที่ไปต่อถึงรอบชิงดำได้ ทีมสุดท้ายที่ไม่ได้มาจากลีกสูงสุดแต่สามารถผ่านรอบตัดเชือกของ FA คัพได้นั้น เกิดขึ้นในซีซั่น 2007 ถึง 2008 นั่นคือคาร์ดิฟซิตี้ที่ตอนนั้นอยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพแต่ประเด็นก็คือคู่แข่งในครั้งนั้นของพวกเขาคือบาร์นสลีย์ที่มาจากเดอะแชมเปี้ยนชิพเหมือนกัน โดยท้ายที่สุดแล้วในฤดูกาลนั้นคาร์ดิฟก็ไปแพ้พอร์ตสมัธทีมจากพรีเมียร์ลีก 0-1 ในรอบชิงชนะเลิศ เอริกเซนยังหวังแมนยูปิดซีซั่นด้วยโควต้าแชมเปี้ยนลีก คริสเตียน เอริกเซนกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าทีมของเขาสามารถจบอันดับในพรีเมียร์ลีกได้ดีกว่าที่เป็นอยู่ และมีลุ้นในการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อย่างแน่นอน อย่างที่คุณพูดตั้งแต่ผมมาที่นี่และผมมั่นใจเช่นกันว่าก่อนหน้านี้คุณทำได้ดีในเกมบอลถ้วยด้วย มันยังบอกได้ว่าเราเป็นทีมที่มีระดับที่สูงมากในวันนั้น หวังว่ามันจะเป็นสิ่งที่จะนำพาเราเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ เราจะตั้งเป้าหมายให้สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อย่างแน่นอน เราจะไม่ซ่อนตัวจากฤดูกาลที่เรามีซีซั่นที่ขึ้นขึ้นลงลงอย่างมากมาย หวังว่าตอนนี้ด้วยการที่เหลือเวลาอีกกว่า1เดือนเราจะจบฤดูกาลอย่างแข็งแกร่ง และแน่นอนเราจะพาตัวเองไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีอย่างน้อยก็มีโอกาสได้ไปแชมเปี้ยนลีกและแน่นอนว่าจะผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ FA คัพด้วย เผยเทนฮากพร้อมลาผีหากเซอร์จิมไม่หนุนหลัง เดอะมิเรอร์รายงานว่าเอริค เทนฮากจะลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้หากว่าไม่ได้รับการหนุนหลังจากอินีออส เทรนเนอร์วัย 54 ปีตกอยู่ภายใต้แรงกดดันที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากผลงานอันน่าผิดหวังโดยแมนยูไนเต็ดส่อแววพลาดไปเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าทำให้ตอนนี้เขาเหลือเพียงถ้วย FA คัพเป็นความสำเร็จเดียวที่ยังพอมีลุ้นได้เท่านั้น เซอร์จิมแรตคลิฟและอินีออสกำลังวางแผนการยกเครื่องครั้งใหญ่ในซัมเมอร์นี้และอาจขยายไปถึงเทนฮากด้วยแม้ว่าจะยังไม่มีการตัดสินใจก็ตาม แกรมพอตเตอร์และเกรซเซาเกตต่างตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับบทบาทผู้จัดการทีมคนใหม่ของปีศาจแดง ปัจจุบันเทนฮากเหลือสัญญาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเพียงปีกว่าๆเท่านั้นและการเจรจาเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ก็ยังไม่เกิดขึ้นแม้สโมสรมีออปชั่นขยายให้เพิ่มอีกปีก็ตาม เทนฮากยังมีข่าวพัวพันอาจกลับไปคุมอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมที่กำลังมองหากุนซือคนใหม่แทนที่ยอนฟานสกิปหลังจบฤดูกาลนี้อีกด้วย เช็คเรทซินดีนซีดานมีโอกาสแค่ไหนคุมแมนยูส่องราคากุนซือใหม่แมนยูหลังสื่อฝรั่งเศสอ้างซินดีนซีดานสนมาคุมปีศาจแดงมากกว่าบาเยิร์นสกายเบ็ดของประเทศอังกฤษยังคงยกให้เกเรตเซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้มาคุมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากปีศาจแดงตัดสินใจปลดเอริค เทนฮากกุนซือชาวดัตช์หลังจบฤดูกาลนี้อัตราต่อรองกุนซือแมนเต็ดหากปลดเทนฮาก1แกเรตเซาเกต2-1 2แกรมพอตเตอร์5-2 3โรเบโตเดซาบี้7-1 4โทมัสทูเคิล8-1 5จูเลนโลเปเตกี12-1 6โทมัสแฟรงค์16-1 6ร่วมซินดีนซีดาน16-1 6ร่วมอูไนเอเมรี่16-1 9รูเบนอาโมริม20-1 9ร่วมซิโมเน่อินซากี้20-1 9ร่วมคีแรนแมคเคนนา20-1ซัตตันและลอเรนสันฟันธงพรีเมียร์ลีก FA ทัศนะของซัตตัน FA ครับรอบรองชนะเลิศวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายนโคเวนทรีชนะแมนเต็ด2-1พรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายนเอเวอร์ตันชนะฟอเรสต์2-1แอสตันวิลล่าชนะบอร์นมัธ2-1คริสตัลพาเลซชนะเวสต์แฮม2-1ฟูแล่มเสมอลิเวอร์พูล1-1ทัศนะของลอเรนสัน FA ครับรอบรองชนะเลิศวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายนโคเวนทรีแพ้แมนเต็ด0-1พรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายนเอเวอร์ตันชนะฟอเรสต์1-0แอสตันวิลล่าชนะบอร์นมัธ2-0คริสตัลพาเลซเสมอเวสต์แฮม1-1ฟูแล่มแพ้ลิเวอร์พูล1-2หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ